โอเคครับกับสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านกันเลยนะฮะวันนี้เราอยู่เกม Minecraft แล้ว อยู่นะครับเอาชีวิตรอดนะไม่ใช่ อยู่ Minecraft มินิเกมนะครับซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นมินิเกม Super Hero พี วี พี กันนะซึ่งเป็น เหมือนกับแบบให้เราเลือกตัวเว้ยแล้วอันดับแรกเนี่ยเราจะสามารถเลือกได้แค่ประมาณสี่ตัวนี้นะครับแล้วเก็บเงินซื้อไอ้ตัวพวกนี้แทน นะครับซึ่งผมไม่มีเงินเนี่ยผมก็เลยจะมาเล่น ฮักแทนแล้วตอนนี้ผมเลือกฮักไปอยู่ดูสังเกตถ้าผมจะเล่นตัวนี้ผมก็คลิกขวาแล้วก็เลือกชึบ นี่สังเกตผมจะมาเลือกตัวนี้แต่ผมจะเล่นฮักเว้ย เอ้ยมันคือสายที่ผมชอบโอเคมาเราเริ่มกันเลย <laughs> ผมชอบเล่นฮักมาก มาแล้วไอ้โอ้โหด่านอะไรวะเนี่ย จะล่วงตกตายง่ายไหมเนี่ยดูหน้าฮักซะก่อนหนัว <laughs> ดูหน้าก็กินขาดแล้วอะโอ้โหพี่ฮักกูหน้าก็โอ้โหหล่อเหลาซาลาเปาไส้ถั่วเลยจริงๆโอ้โห หน้าออกจะเจียวจ้าวเลยเนี่ย <laughs> Three, two, one, go เอาไอ้บ้าเอ้ยมัน skill อะไรโอ้ อะไรไอ้อะไรต่อยต่อยดิเพื่อนต่อยดิต่อยดิ ต่อยโดดโดด ต่อยต่อยดิเพื่อนต่อยดิต่อยดิโอ้โหต่อยแล้วล่วง ต่อยแล้วล่วงไอ้นี่มึงยืนยิงฟรีเหรอนี่มึงยืนยิงฟรีเหรอ ลงไปลงไป โดน skill ฮักของกูไอ้บ้าเอ้ยมาแล้ว ฮักต่อยดิฮักฮักต่อย ต่อยมันต่อยมันอะไรไปตีเพื่อนเขาทำไมอ่าฮะไปตีเพื่อนโอ้โหโอ้โอ้โอ้ล่วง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 ไม่ไม่ล่วงเว้ยไม่ล่วงเว้ย เอาดิเว้ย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 โอ้ยไอ้บ้าเอ้ยล่วงจนได้ อะไรวะเนี่ยโอ้โหตอนมันสามารถเกิดได้กี่กี่ครั้งวะ สามหรือสี่ ไม่รู้นะครับแต่มันเกิดได้เยอะเหมือนกัน ไหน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  โอ้โหมึงปารถเลยล่ะโอ้โหบ้าเอ้ยเกือบตายเพราะตัวเอง มันปล่อยรถไงวะเออลงไปลงไป เอ้ยเอ้ยกูโดดสูงเอ้ยนี่มีกระโดดลงมาพุ่งด้วยมีกระโดดลงมาพุ่งด้วยเป็นไงล่ะโอ้โหแล้วก็ล่วงกูล่วงตาย คือผมใช้ skill ไม่ค่อยเป็นเลยเว้ย <laughs> โอ้โหเอาเอางี้เอางี้เราเล่นต่อยอย่างเดียวเลยดีกว่ามาเลยมาเลยมึงเจอฮักกูหน่อยอืมฮักฮักฮักเรียบร้อยเรียบร้อยฮักพ่อ ฮักฮักเหรอมึงอะฮะมึงฮักเหรอฮะมึงฮักเหรอฮะนี่เรียบร้อยดูกระเด็น ดูมันกระเด็นดิ <laughs> ออกไปข้างนอกเลย อะไร อะไร คิดจะมา โอ้โห จะตายเลย โอ้โห แพ้ครับ อืม รอ รอสองคนนี้สู้กัน โอ้โห ยิงกันอย่างมัน เอาเด้ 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 ยังไง ยังไงพวก ยังไง ยิงกันต่อเนื่อง โอ้โห มีดาวด้วย ดาวทำ อ้าว บ้าเฮ้ย ดาวไปทำอะไรวะ โอ้โห skill skill รัวๆ โอ้โห ปล่อยเค้ก <laughs> มนุษย์เค้กอะ เอาดิ อ๋อ โอ้โห เกมปะ เราแพ้เราก็ต้องยอมรับความพ่ายแพ้ออกไป เฮ้ย ฮักมันไม่ค่อยมีอะไรดีๆเลยเหรอ นะ ผมว่าเราเป็น เอ่อ ตัวนี้ใช่ไหม อ่า โอเค ลองตัวต่อไป นี่ ไปเว้ย ไปเว้ย เลือกตัวละ เลือกตัวละ เออ เออ อันไหนวะ อ่ะ อันนี้ก็ได้ อ่ะ ขอเข้าไปเล่น อันนี้เป็นทีมนะครับ เป็นแมปทีมนั่นเอง เนาะ ก็จะเป็นทีมสองสองนะครับ ช่วยกัน มันจะสุ่ม ถ้าเราไม่มีทีมมาด้วยนะ มันจะสุ่มนะครับผม มันจะสุ่มว่า เฮ้ย คุณจะได้คู่กับคนนี้นะ อะไรอย่างนี้ เออ อ่า เราเลือกตัวมาแล้วครับ เป็น เอ่อ ตัวเหมือนอะไร เฮ้ย เรามีเพื่อนเป็นโงกุลเหรอ <laughs> สวัสดีโงกุล สวัสดี โอ้โห เราแฟนคลับตัวยงเลยเนี่ย three two one โอเคไปเลย ready go เหรอ มันพูดว่า ready go เหรอ ไอ้ยิง ยิง ยิงเพื่อน ยิง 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 ยิงช่วยเพื่อนหน่อย ยิงช่วยเพื่อน เอ้ย เอ้ย โอ้โห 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 โซ่อะไรวะเนี่ย เอ้ย เอ้ย อะไร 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 อะไรแล้ว อื้อหือ ยิง ปิ้ว <laughs> ยิงไม่โดนเลย เฮ้ย ยิง ยิง เอ้ย อย่ายุ่งกับเพื่อนกูดิ ไอ้บ้าเอ้ย โอ้โห เรากระเด็นเหมือนเราเป็นขยะในสังคมไงไม่รู้เนี่ย โอ้โห ยิง ยิงเพื่อน เพื่อนเข้ามาช่วยแล้วเพื่อน โอ้โห เพื่อนเอ้ย เอ้ย ยิงได้เว้ย ยิงได้เว้ย เอ้ย ยิงได้เว้ย ยิงได้เว้ย ตัว เอ้ย เอ้ย เอาดิ โอ้โห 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 ใครวะ เอ้ย อะไรแบ็คแมน แบ็คแมน มึงอะไร ฮะ แบ็คแมน อื้อหือ ยิง นี่ skill ด้วย เอาดิ เอาดิ แบ็คแมน เอ้ย แบ็คแมน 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 โอ้โห นึกว่าจะตกใจโดยเฮ้ยลง โอ้โห ยิง ยิง ฟาดได้ไหม ฟาดด้วย ฟาดด้วยปืนได้ไหม โอ้โห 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 ไม่ได้แดกพี่ลูกน้อง เฮ้ย เราได้ skill skill ulti แล้วครับ ตอนนี้ เอ้ย โอ้โห โอ้โห ulti ulti ตายเลย โอ้ยแม่เอ้ย ยืนรอ ulti ตั้งนาน ซึ่ง ulti ของเรานะครับ จะเป็นปล่อยไก่ไปนะครับ ซึ่งไก่พวกนี้นะครับ จะยิงปืนได้นั่นเอง เห็นไหม ว้าว เป็นไง น้องไก่ของกู <laughs> น้องไก่ของพี่ ไอ้ฟาดมัน โอ้โห ไอ้นี่เก่งมาก เออ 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 โอ้โห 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 ยิง ยิง ยิงไปเด้ ยิงไปเด้ ยิงไป ยิงไป เดี๋ยวเรารอ ulti อยู่ครับ ยิง โอ้โห ยิงไม่โดนเลยเว้ย เอ้า ทำไมยิงไม่โดนสักทีเลยวะ เอาฟาดด้วยฟาดด้วยปืนฟาดด้วยปืนปิ้วโอ้โหผมเกลียดตัวยิงมากนึกว่าจะยิงได้รัวๆสิอ่าค่อยๆยิงค่อยๆยิงปิ้ว <laughs> ผมยิงเล่นไม่เป็นเลยว่ะเอ้ยเจ้านี่โดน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 ด้วยโดนหรือเปล่าวะเฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนเพื่อน ยิงยากเนี่ยมึงกระโดดไปกระโดดมาเลยเฮ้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 ยเดี๋ยวรออันติครับเรารออันติอย่างเดียวเลยโอ้โหกระเด็นกระเด็นเดี๋ยวอย่าเพิ่งมายุ่งเอ้ยเอ้ยอะไรอ้าวตายคู่เลยแหละ <laughs> ดูคนนั้นดิเอ้าเอ้าเอาตายแล้วล่ะเหลือเรากับใครโอ้ยบ้าเอ้ยเหลือเราก็เหลือสองคนแหละเอ้ยไอ้ไก่ไก่ไก่เจ้าพ่อด้วยลูกไก่อาไก่เจ้าพ่อด้วยลูกน้องไก่น้องไก่จ๋าเออเออน้องไก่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 โอ้โหมันมาแล้วโอ้ยบ้าเอ้ยเอ้ยยิงมันลูกพ่อยิงมันเย้เย้เอาตายเลยโอ้โหสาวน้องไก่ไปเฮ้ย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 ดราก้อนบอลเราเกิดมาใหม่เว้ยเอ้ยเอ้ยเอาไงเอาไงเอาไงบวกปะน่ะโอ้โหดราก้อนบอลไม่เกิดแล้วว่ะโอ้โหโอ้โหโดดโดดโดดข้ามโดดข้ามโอเคโอเคเราจะรอเราจะรออันตินะครับเราจะรออันติวิ่ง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 เอ้ยเอ้ยยังได้อยู่ยังได้อยู่คนอย่างพี่ยังได้อยู่น้อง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 นั่นไงแพ้เลย <laughs> โอ้โหตัวนี้เป็นตัวอะไรวะเนี่ยโอ้โหบ้าเอ้ยมันตัวอะไรเนี่ยโอ้ยไม่เล่นแล้วตัวนี้เล่นเล่นตัวไหนดีเล่นเล่นฮักเราดีกว่า <laughs> เล่นฮักเราดีกว่าฮักเรายังเจียวจ้าวเยอะเลยเนี่ยโอ้โหช่วยเลยเพื่อนไม่ได้เลยต้องเล่นฮักแล้วหนึ่งหนึ่งเลยมามาเลยมาฮักหนึ่งหนึ่งเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนต่อยคนนั้นน่ะอะโชอะโชอะโชนี่ซ้อมหมัดซ้อมหมัดหน่อยโอ้โหแบ็กแมนโอ้โหมาครบเลยเว้ยสี่ตัวมาครบเลยเว้ยเราจะรอให้พวกมันไฟกันเสร็จก่อนนะครับแล้วเราถึงจะไปเสือกอ่ะเดี๋ยวเราดูมี three two one go ready go เลยมันพูดอย่างนี้ล่ะโดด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 เย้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 โอ้โหเย้เลยเย้เลยอืมเย้เย้อ่ะอืมหืมอืมหืมเอ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้โหแบ็กแมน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 อะไรของมึงแบ็กแมนแบ็กแมนแบ็กแมนเอาดิแบ็กแมนแบ็กแมนต่อยต่อยโอ้โหบ้าอย่าเพิ่งมาเจือกได้ไหมโอ้โหอือหืออะไรอะไรอะไรแบ็กแมนมึงอะไรเนี่ยโอ้โหตายห่าโดนเราต่อยตายถูกปะหรือว่าใครต่อยเขาตายวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหบ้ามึง Star Wars มาจากไหนวะเนี่ย <laughs> เลือดเราเหลือน้อยแล้วโอ้โหบ้าขอชาร์จ ulti ก่อนอยากได้ ulti มาเนิ่นนานแล้วโอ้ตายเลยโอ้โหมันใส่ซื้อเหรอวะเนี่ยดูกระเด็นไปนู่นโอ้โห ขี้โกงจังวะ เออ มัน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 เจียวจ้าวจังฮะขอต่อยไอ้นี่ตายแล้วกัน แบ็กแมนนี่ต่อยแบ็กแมนครับต่อยแบ็กแมนต่อยแบ็กแมนต่อยแบ็กแมนเฮ้ยเดี๋ยว ulti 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 นี่ ตุ่ม มาแล้ว ulti มาแล้วกระโดดขึ้นกระโดดลง กระโดดขึ้นกระโดดลง ulti อักกระโดดขึ้นกระโดดลงโอ้โหพื้นแผ่นดินพังทลาย โอ้โห ฮักนี่ถือว่าใช้ได้ครับเรื่อง skill skill ใช้ได้นี่กูจะต่อยมานานแล้วกูจะต่อยมานะมึงนี่มึงนี่ ทำไมมึงขี้โกงจังฮะโอ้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 โห ใครไปฆ่ามันได้วะ ดูตัวมันดิ ยังโกง อีบ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงโกงเหรอฮะมึงโกงเหรอขี้โกงเหรอมึงมึงอ่ะโอ้ยไอ้แบ็กแมนแบ็กแมนเราช่วยกันแบ็กแมน เราช่วยกันฆ่ามันแบ็กแมน อย่ามายุ่งกับเราได้ไหมเราต้องการที่จะต่อยมันน่ะ เอ้ยโอ้โหแบ็กแมนมึงทำอะไรกูเนี่ย โอ้ แพ้เลย เป็นมินิเกมที่ค่อนข้างจะเล่นยากนะครับก็อ่ะโอเคเดี๋ยว part นี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าก็อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กันด้วยนะจ๊ะโอเคบ๊ายบายไปละ เดี๋ยวรอบหน้ามาแก้มือจริงๆ <laughs> คือมินิเกมนี้ผมไม่เคยเล่นจริงๆเว้ยเออเพิ่งมาเคยเล่นกับแชมป์ก๋วยเตี๋ยวเรือเมื่อวานไม่ใช่เมื่อวานดิอาทิตย์ก่อนมั้งอืมนั่นแหละโอ้โหบ้าเฮ้ยเล่นยากขนาดนี้เลยเหรอ